หากจำเป็นต้องมีการจัดการส่วนต่างๆของบ้านหรือร้านค้า ให้อยู่ในความดูแลของเราอย่างใกล้ชิด สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีผู้ช่วยค่ะ เช่นเดียวกับร้าน Big Shop ศูนย์การขายสินค้าราคาส่งเพื่อพี่น้องพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย ในจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ที่มีผู้ช่วยเป็นกล้อง OCS จำนวน 16 ตัวค่ะ
ร้าน Big Shop เราเป็นร้านขายส่งสินค้านะคะ เราจะขายส่งสินค้าหลายประเภท ก็คือสินค้าที่เขานำไปขายทุกอย่าง 10 บาท ทุกอย่าง 20 บาท ทุกอย่าง100นะคะ แล้วเราก็ยังมีเครื่องสำอาง มีเครื่องเขียน มีของเด็กเล่นด้วย กล้องวงจรปิดเนี่ยสำหรับร้านค้าที่มีพื้นที่กว้างๆเนี่ยบางครั้งเราดูแลไม่ทั่วถึง เราจำเป็นต้องใช้กล้องค่ะ ก็คือทำให้เห็นบรรยากาศทั่วไปในร้านด้วย แล้วก็ ทำให้เรารู้ได้ว่า ลูกค้าซื้ออะไรต้องการอะไร คือก่อนที่จะติดกล้องเนี่ยเราก็ระแวง เพราะว่าพื้นที่มันกว้าง เราก็ดูไม่ทั่วถึงใช่ไหมคะ เราจะดูลูกน้องทำงาน ลูกน้องบริการลูกค้าดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องดูจากกล้องนะคะ คือช่วงที่ยังไม่มีกล้องเนี่ยมันดูลำบาก เพราะว่าเราก็ไม่สามารถเดินพร้อม ๆ กันหลายจุดได้ ก็ได้ยินเรื่องคุณภาพมานะคะ เชื่อถือในคุณภาพของ PSI อะค่ะ ถ้าคุณทำกิจการร้านค้าหรือว่ามีบ้านหรืออะไรที่เราไม่ได้มีเวลาดูได้ทั่วถึงกล้องวงจรปิดเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ แล้วก็ PSI ดีมากนะคะ คุณก็ลองหาช่างที่ถูกใจคุณ แล้วก็ติดตั้งกล้อง แต่ของเราเนี่ยเราเลือกช่างดำเพราะว่าเราถือว่าเป็นช่างที่สามารถจะเรียกใช้บริการได้ง่าย และก็รวดเร็ว
นี่เป็นหนึ่งความประทับใจและความไว้วางใจที่เห็นได้ชัดเจน จากผู้ใช้กล้อง OCS ของ PSI ค่ะ เมื่อเราปลอดภัย สบายใจไม่ต้องหวาดระแวง เพราะมีผู้ช่วยมือดีถึง 16 คนแบบนี้ ก็มีเวลาเอาใจใส่ดูแลลูกค้าได้เต็มที่ แฮปปี้ทั้งผู้ขายและผู้ซื้อค่ะ
ถ้าเกิดคุณกำลังมองหาอาชีพ ซึ่งเราเป็นนายของตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำรายได้ได้ขึ้นอยู่กับความขยันของเรา ก็มาที่ร้าน Big Shop ได้ ร้าน Big Shop ก็ตั้งอยู่ถนนสายเสาให้ปากบางนะคะ ยินดีให้บริการทุกๆท่านนะคะ
สบายใจปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน นี่คือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด กล้องเตือนภัย OCS ห่วงใยคุณ